สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะ ยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอกบอกนกกระจิบมารายงานคือเก่าจ้า
ซอเจอบอส
มื้อนี้กับเป็นมื้อที่ดีต่อใจอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ
เสื้อส้มแหละ ไหน ใครใส่เสื้อส้ม
มื้อนี้ซ้อแอนกับบอสบอยเพิ่นสินัดพ้อกันอยู่กรุงเทพมหานครว่าซ่านนะคะเพิ่นสิไปออกงานคู่กันค่ะพี่น้องนะคะหวานๆฟินๆเลยล่ะค่ะนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมีไลฟ์ สดตอนประมาณ
โอ้โห
เที่ยงว่าซั่นพี่น้องคะนะคะเฮาถ้าไปจอบฟังค่ะ เดี๋ยวยายกุ้งสิไปจอบมาสู่ฟังเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยายกุ้งนำเด้อจ้า ไปฟังกันเลยจ้า
เหมือนบอสไลน์ใน YouTube จริงเหรอ เออว่าอยู่นางส่งลิงก์อะไรมา เอานั่นคือสินไหลไหลนั่งว่าขึ้นเครื่องดิ <laughs> น่ารัก ฮะ หนูไม่เคยเห็นเขา อยู่ในโมเมนต์นี้ นี่คือจะเจอกันแล้วนะ แต่แบบ ยังส่งข้อความมาไม่หยุด ซอแวสตอนจริงเหรอ ไม่เห็นหรอก คือสิเก่งแท้ เป็นทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนคนเยอะมากขอบคุณร้านครัวนันขอบคุณแฟนคลับ อำเภอบ้านดุงนะคะ คนเยอะทุกร้าน ขอบคุณที่มาหากัน แอนจะแอนจะบอกตัวเองเสมอว่าแอนรู้สึกโชคดีมากๆที่แอนเป็นผู้หญิงแล้วมีคน นี่คือแอนเป็นผู้หญิงอะโอกาสที่คนจะมาชื่นชอบตัวเองอะมันน้อยมาก แต่ คือมันเยอะแอนก็เลยแบบดีใจ ตื่นเต้น อ๋อมันก็หลายวันแล้วป่ะ คนจะได้เจอแฟนอะ ก็กี่วันแล้วอะเจ็ดแปดวัน อย่าแซวได้ป่ะ เดินทางปลอดภัย คือมันเป็นอย่างนี้ เรื่องราวคือ บางทีมันหาคนเข้าใจน้อยอะ มันเหมือนเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันแล้วมันแบบเข้าใจกันมากๆ คือคุยอะไรไปแล้ว โอเค เข้าใจ พี่มองตากันก็รู้ใจแล้วว่ามัน พี่ต้องการแบบนี้ หนูต้องการแบบนี้อะไรเงี้ย ทีนี้พอวันหนึ่งมัน มันมีความรู้สึกว่า มันห่างกันอะไรเงี้ย ห่างกันเพราะการทำงานห่างกันเพราะเพราะระยะทางเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบวิววิวเออมันก็จะรู้สึกแบบ อืมต้องไม่ทำงานนะต้องแยกกันทำงานนะอะไรเงี้ย ก็จะนิดนึง น่ารักไม่ไหว <laughs> ดีใจเท่า แต่ก็ดูใจ เอาไปถึงแล้วตอนนี้เออเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์เฮ้ยไม่ไลฟ์หรอกถ่ายคลิปดีกว่า ก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ในเพจอยู่ ไม่คือแค่ทำงานด้วยกันวันนี้ไลฟ์ไลฟ์ด้วยกันจบแล้วก็แยกค่ะพี่บอยก็ไปอุบลแอนก็กลับขอนแก่น ค่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร การรอที่การรอที่คุ้มค่าเหรอการรอที่ การรอที่คุ้มค่าที่จะได้เจอกัน